มาเด้อจ้า มากินข้าววันนี้กินข้าวผัด ข้าวผัด กินกับอะไรคะ กินใส่กับแจ่วแมงดาเนาะพี่น้องเทหมดเลยเหลือหน่อยแล้ว <laughs> เทหมดเลย เหลือหน่อยแล้ว สังหาร รายการต่อไปสังหารส่งพี่น้อง ทรงนี้ภาษาอีสานบอกว่าส้มภาษาไทยบอกว่าผสมให้เข้ากันนะคะ คนคน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ มันถึงจะอร่อย ส่ง ไม่ใช่ทรงโจรนะคะ อืม อร่อยมาก ตามด้วยกระเทียมพี่น้อง กรอบปะ เด็ดเด็ดเด็ดพี่น้อง กระเทียม อืม ข้าวผัดใส่ไข่ step ต่อไป มีแบบ step ต่อไป ลูกพริก เขาเรียกว่า อันบักพริก พริกลุยสวนนะคะ โคตรเผ็ดร้อนแรงพี่น้อง เอาอีกจังไง ลูกโดด อืม ผักลวกผักลวก เสนอว่าปุ้มนะคะ ปุ้มปุ้มเข้าปากค่ะ อืมแซ่บ อืมพี่น้องทำได้ไง กระเทียมกับพริกตีกันนะเด้อพี่น้อง เป็นระบำทำแพงในท้องข่อยหรอ มันเป็นยังไงคะ ก็ร้อนบุบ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 วับวับก็ติดตามให้ได้เด้อพี่น้อง อยากมีเพื่อนค่ะ love love นอนหลับฝันดีนะคะ